ข้าวขาหมูแซ่บๆเนาะนิต้าครับ ไป โอเคเนาะฮะ พิเศษด้วยหัวบ่ ไป
ขนาดซะ
ถ้าคนบ่มีบุญมีวาสนาบ่ได้มาเห็นแล้วก็บ่ได้ขึ้นไปกราบไหว้ นี่อันนี้ให้งามคัก นิต้ารับพี่น้องเนาะหลังจากนิต้ารับ ตอนนี้ก็พาสาวๆแล้วก็ครอบครัวบ่ตุกนำมากินข้าวพี่น้องเนาะลูกสาวรับบ่ตุกเลยบ่ทันได้กินเทื่อเนาะ เออแล้วก็พู้นล่ะสาวๆกำลังพากันกินข้าวอยู่เนาะก็มีทั้งอ่าพี่เอ็กซ์แล้วก็พี่มะลิเนาะเป็นแม่ของอ่า พี่อั๋นซึ่งว่าพี่อั๋นเป็นหลานของหลวงตาแล้วก็พี่มะลิเป็น อ่าน้องสาวของหลวงตาเพิ่นดูแลดีดีพี่น้องเนาะพาไปเที่ยวสยามไอคอนพาเที่ยวล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็นั่งรถไฟแล้วก็หลายๆสถานที่เนาะแล้วก็พากันมากินข้าวอยู่ทางนอกเพราะว่าอาหารทางในมันก็ค่อนข้างจะแพงเราก็เข้าใจเนาะ เราก็กินอิหยังก็กินได้แต่นี่ก็ถือว่าหรูสุดแล้วพี่น้องเนาะก็ให้น้องๆเพิ่นได้กินก่อนเดี๋ยวเรากินตามหลัง อ่าเพราะว่าค่าลูกสาวเนาะ อ่าให้น้องๆพากันกินก่อนนะเพิ่นพามากินอ่าอ่า โอ้กะเพราขาหมูพี่น้องเนาะ ข้าวขาหมูข้าวขาหมูเนาะพากันมากินข้าวขาหมู แซ่บๆเนาะนิต้ากับ อ่า ส่วนมาตุกกับนิต้าลูกสาวหลับเนาะเปลี่ยนกันพี่น้องเนาะพัดเปลี่ยนกัน ครับ ครับผม กินข้าวเลย อ่ะ ตอนนี้เรา พาสามสาวเนาะแล้วก็ครอบครัวมาไหว้พระหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มเสร็จสิ้นแล้วไปล่องเรือเรียบร้อย อันนี้วัดอะไรครับพี่อัน
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
อ๋อวัดปากน้ำภาษีเจริญพี่น้อง เดินทางมา
วัดหลวงพ่อสด
อ๋อ วัดหลวงพ่อสด พาสาวๆมาเข้าวัด ทำบุญเนาะ มาเข้าวัดทำบุญ ไป วัดใหญ่ รถเพิ่นบ่ให้แล่นผ่านเลย อ๋อคือสิแม่นนี่เนาะ นี่เราที่เพิ่นใส่ รูปจำลองนี่บ่ โอ้โห ข้างหน้าเป็นพระข้างหลังเป็นเจดีย์ สวยมาก อื้อหือนี่นิต้าเห็นป่ะ มา โอ้
หรือว่าถ่ายรูปนู่น
อ๋อ โอ้พระใหญ่มาก อานิต้าใส่เกิบลูกออกไป ใส่รองเท้าแล้วแล้ว อ่ะ นิต้านิต้า โอ้ยังถอด
ถือรองเท้าเดินอ่ะ
ไปให้เพิ่นพา มาไหว้พระที่วัด ปากน้ำ ไป เอามาไว้นี่ โอเค ไป อ่ะ
นี่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อสด
อ๋อ
ข้างใน เป็นพระสรีระท่านเลย
ท่านมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ท่านอยู่แล้ว
อ๋อ
พระสรีระท่าน
ครับ นิต้า เอานิต้า
มีใครอีก
ผมครับ
ลูกล่ะ
ครับยังครับ ขอบคุณครับ ไป ไปย่างเลยย่างไปน้ำเมนิตาเลย <coughs> ไปเลย โอ้คนใส่ไม้เป็นต้นเป็นต้นเลยพี่น้อง ใส่ไม้เป็นต้นเลย <coughs> รูปปั้นหลวงพ่อสด
ของพระเจ้าเนมิราช
ไป ไปเข้าไปกราบไหว้เพื่อน เดี๋ยวให้พี่อันพาไป
คนที่ไม่รู้ไม่เคยเห็นไม่รู้จักไม่อยากจะได้เห็นเจ้าเนมิราช อยากจะ
อ๋อ โอ้ ผมเคยเห็นอยู่
จึง
อันนี้ใช่ไหมครับ
ต้องให้ มาตรีเทพบุตร เวชยันตาราชรถ มารับพระเจ้าเนมิราชที่เมืองมิถิลา ขึ้นไปสู่ภพชั้นดาวดึงส์ ทั้งหลาย พระเจ้า
ข้างใน
เนมิราชนั้น ขึ้นสวรรค์ที่ยัง เป็นเป็นอยู่นี่นะ ทั้งที่เป็นมนุษย์
ไปเลย
ทั้งที่เป็นมนุษย์
เอามา
มีบ้างไหม ใครขึ้นสวรรค์ไม่มี ไม่มีไม่มีปรากฏ พระเจ้าเนมิราช มายึดด้วยหลวงพ่อคาพระเจ้าเนรราชนี้ดูถึงนรกขุมต่างๆหลุมต้นนรกขุมต่างๆมาดูนรกขุมต่างๆแล้วดูนรกแล้วก็ดูสวรรค์ชั้นต่างๆแล้วก็จึงพาเข้าไปห้องพระอินทร์
อ่ะแม็ก อ่า แผ่นเออแผ่นทองออกละแผ่นทองเอาไปติดไปติดทางในเด้อ เอาแผ่นทองออกนี่นี่เออทูดออกเออเอาแต่อันนี้ไปใส่ นี่ เออเอาทูบเอาบ่แม่นปิ้นหัวปิ้นหางดีๆเออ โอเคแล้วเอาไปติดทางในแล้วพวงมาลัยไปไปเอาไปทางในพวงมาลัยเอาไปคล้องทางในเอาไปไว้ทางใน
แกะได้แกะเอาทองไหม
ทองเอาแล้ว
ไปแปะข้างหลังนะหน้าองค์หลวงปู่ข้างหลังแปะทองได้
อ่า แปะทอง
นี่ไงนี่ทอง
ครับผมครับผม
พระเจ้าเนวราชไม่รับ ความจริงจะรับรับไม่อยู่นะ
ไป
พระอินทร์ไม่ให้อยู่ ตอนหลังราชวัง ที่ฝังเรียกว่ามาฝังเอง
ให้หลวงปู่ช่วยอะไรก็
เนี่ยชื่นใจนะ
อธิษฐานเอา
โยมทุกคนเป็นทุกรูป พระเณรที่ตั้งใจเรียน
มาติด
นะฟังในบาลีสอบได้เป็นเรียนทั้งนั้นทั้งนั้น แม่ชีบาลีไปตามสอบได้ทั้งนั้น ทุกองค์ก็ชื่นใจ เออเราเรียนตัวเองเราได้ การนิพพานตัวเอง ของตัวเอง แล้วก็ชื่นใจ พระเจ้าเนวราชเช่นเดียวกัน ที่จะอยู่ที่สิ่งที่เขายื่นให้ พระองค์ไม่เอาเพราะว่าไม่พระองค์ไม่ทำขึ้นมาเอง เพราะคนมาให้ ในสิ่งที่ที่ขอใช้ พระองค์ก็ต้องการจะกลับลงไปสู่โลกแล้วสร้างกุศล ให้ยิ่งใหญ่ไพศาลและวิมานก็วิมานและสิ่งต่างก็เกิดขึ้น
ซ้ายมา ไป
การอย่างนี้
นี่คือที่
แล้วพระองค์ ไม่เคยรับแต่ของสิ่งต่าง ที่ตัวเองที่ตัวเองไม่รับ
เดี๋ยวมา ทองมา
เรื่องนั้น
อัตตาทิม เวลาติดโอเค ติดให้อยู่ อยู่แล้วบ่ อยู่ไหม โอเคเนาะฮะติดเสร็จดีหัวบ่ ไป
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่อยู่ข้างบน
ครับ ครับผม อันนี้เราเอาของใครติดก็ได้ใช่ไหม
ได้
ได้เนาะ
ได้เหมือนกัน ของพี่ติดมือยัง ได้พรเยอะ
เพราะมันมัน
หลวงปู่นะไม่ไม่เน่าไม่เปื่อยไม่อะไร
ไม่ได้ติด หลวงปู่หลวงปู่อะไรครับ
หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่หลวงปู่สด
หลวงปู่สด อ๋อ
อยู่ข้างบน
ครับไป
เราเราไปกราบจะได้แบบ
สัก
ชีวิตมีความสุข
ครับ จะได้เจริญรุ่งเรือง
ได้เจริญรุ่งเรืองไม่ค่อยมีใครง่ายนะที่จะมาถึงนะ
ครับ
บางคนมาจากแต่ไกลเลย
เป็นบุญวาสนาของลูกหลาน
บาร บารมีหลวงปู่เยอะ
ครับ
เนี่ยพูดแล้วขนลุกเห็นไหม
ใช่ครับ
หลวงปู่มีแต่สิ่งดีๆเหมือนหลวงตาเรา
ครับผม
คนมาสวด
ครับ นิต้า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  ทุงยาเลยลูกไหม ไหม ไปลงลง อ่า ลงไป เป็นบุญและวาสนาของ บ่าวตุ๊กและครอบครัวและก็สามสาวที่ได้มากราบไหว้ วัดป่าหลวงปู่สด บ่แปลกเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าดอกไม้เพิ่นได้ขายดีดี <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีแล้วไม่น่ารักเลยไม่สวัสดีเนี่ย โอ้โห
มันอยู่ที่เราไง
ใช่ครับ
เราก็ไม่ได้ว่า เนี่ยไปถ่าย
โอ้โหวัดใหญ่พระใหญ่มาก
อ๋อจะมีเนี่ยเนี่ยองค์นู้นทางนู้นสวยและใหญ่
ครับ
เนี่ยที่เจดีย์นะ
ครับผม
วจีสุจริต มโนสุจริตไม่โกหก
โอ้ สวยมาก
พยาบาทสองชั้นสองไม่ถูกสองสองนำเนี่ย ที่ก็เห็น
มาถ่ายใกล้ๆอะค่ะจะสวย
ไม่ไม่ต้องเสียอะไรทุกอย่างไม่ต้องเสียอะไร
มาพี่ มาแล้วมาทางนี้
กายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ต้องเสียอะไร สามารถทำได้ พระเจ้าเนราสอน
อืม
เนี่ยศาลาหลวงปู่สด หลวงปู่องค์เมื่อกี้จะชื่อหลวงปู่สด
อ๋อ หลวงปู่สดเนาะ
ถ้าชื่อเต็มๆก็พระเทพมุนี
สาธุ ครับผม สาธุ หลวงปู่สดเคยได้ยิน
หลวงปู่สร้างเยอะ บารมีท่านเยอะ
ข้อที่สี่
ครับ
สอนให้มีเมตตา
ศาลา หลวงปู่สด ได้แล้ว
เมตตาคือความรัก กรุณาคือความสงสาร
ไม่ออกก็เดินวน
เราอยู่ในโลก
ตรงนี้เดี๋ยวออกไปค่อยกลับ
สาธุ บุญฮอดแล้วเด้อ
ครอบครัวเป็น
ครับ
ไปถ่ายรูปกันเลย
ครับผม
เราไม่มีเกิบก็ได้
ได้ครับได้ครับ
ถ่ายเลย
แบบนี้ก็สวย คนบุญเยอะ
ถือว่า
เย็น
เอ้ยพี่ดามายืนตัวนี้หน่อยดิเป็นแบบ
เห็นแล้วนี่
เดี๋ยวพี่จะลองถ่ายดูว่ามันได้ไหม อ่ะอ่ะพอโอเคยืนก่อนยืนก่อน
อันนี้นะ เอาได้แล้วนี่ นี่เด้
ไปลูกไปถ่ายรูป
อ่ะถ่ายทีละคนนะ
ได้อยู่โอเคหันหน้ามา
ถ่ายรูปลูก
ถ่ายทีละคนนะให้ให้นั่นถ่ายก่อนนะ ธิดาถ่ายก่อนนะ
สอง
ขึ้นบ่ขึ้นก็ขึ้น
เก็บ
พระพุทธ
จะเป็นไรจะเข้าไปใส่แสงเอา
มกายเทพมงคล พุทธธรรม
แม่โทรศัพท์โทรศัพท์แม่มาดิแม่แม่
ขึ้นได้เลยไหม
ของแม่ได้อยู่โอเคหนึ่งของป้าสว่างอยู่จะส่งให้หนึ่งสองสาม แม่มองกล้องหนึ่งสองสาม เอาใหม่นะหนึ่ง
นิต้านิต้านิต้า
ตามมานี่มา
ไปถ่ายรูปแล้ว
โอเคใครอยากถ่ายเข้าไปเลยอ่ะเดี๋ยวส่ง
ได้
ไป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 
ใครอยากถ่ายเข้ามาเร็ว จะได้มี
ถ่ายให้ปลาลุหนึ่งลูก
โอเคอ่ะเดี๋ยวส่ง
ยิ้มงามลูกสุญา
หนึ่งสอง
ให้งามเด้
โอเค
ไปไปให้เราถ่าย ไปถ่ายกัน
ไปเลยถ่ายเลย
อ่ะถ่ายอ่ะ
อ่ะทีละคนก่อน
ถ่ายรูป
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เลื่อนเลื่อนมาหน้าหน่อยเลื่อนมาหน้า
ยับเข้ามา โอเคโอเค
วิ่ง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 โอเคโอเคหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเค ไป
ตรงนั้นแหละโอเค เริ่มมาหน้าหน่อยเริ่มมาหน้าไม่โอเคเอาเออ
พี่ดาถ่ายแล้วปะถ่ายแล้วปะถ่ายแล้วเนาะ
เฮ้ยของที่ดากล้องนี้ไม่ได้เลยมาเข้ามา
ไปพี่ดายังไม่ทันถ่ายเอาไปคนละกล้องโอเคอืมโอเค
ไป
ไปพระองค์ใหญ่มากอยู่ไส
นี่แหละสรีระเพิ่นนี่แหละ
หลวงปู่สดหลวงปู่สด
เพิ่นนั้นละสังการแต่โดนแล้ว
แม่น
ไปไปเอาเกิบเขาจะใช้เป็นแขนไปเอาให้
อ้าวสองสาวยังไงนะวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพอ้าวสาวๆให้เพิ่นนาถ่ายรูปตามสบายเต้นมาลำนั่นนี่บ่ได้
ใหญ่แห้ง
ไงบ่เคยเห็นบ่บ่เคย
หาซ้ำซ้ำปูนี่ก็ใหญ่ค่ะใหญ่ปูนั่นซ้ำปู
ไปไปถ่ายไปถ่ายไปไปถ่ายอีกไปไปรถมัดสามไปมัดสามเลย
สาม
โอเคอ่าถ่ายรูปให้สาวๆไปแล้วเพิ่นส่งให้ฮะ
บ่เคยเห็น
เดี๋ยวมายืนข้างพี่อาชีสัมภาษณ์มันจังอันนั้นเออบ่เคยเห็น
โดย
มาแก้วตาเข้ามาครั้งนี้ ครั้งแรกเนาะได้มาเห็นเนาะ
ขนาดซะ
ถ้าคนบ่มีบุญมีวาสนาบ่ได้มาเห็นแล้วก็บ่ได้ขึ้นไปกราบไหว้อ่ารูปปั้นของเพิ่นหรือว่าเป็นเขาสิว่าแล้วก็เป็นเป็นคนแท้ๆที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นใส่อยู่ในโลงอยู่ทางเทิงเห็นบ่
อันนั้นบ่
อ่า
ยังเป็นคน
แม่นแบบแช่แข็งเลยเป็นแข็งเลยเพิ่นบ่ให้เน่าเพิ่นบ่ได้จูดบ่หยังเลย มีคนมีบุญได้จะขึ้นได้ขึ้นไป ปกตินี่คนไทยนี่ก็ขนาดพี่น้องไทยนี่ก็ยังบ่มีไผได้ได้ไปแบบนี้บ่ได้ไปเที่ยวบ่ได้ไปเห็นเนาะยังมาบ่ฮอดแต่แต่เฮาถือว่าโชคดีที่สุดเป็นคนลาวแต่ว่าได้มาเที่ยวหลายๆบ่อนหลายๆที่
สาวบ้านป่าก็ได้ไปไหว้
อ่าได้เขาสิว่าแล้วก็ได้มีความสุขไปไปไปข้างหลังแม่แม่เราถ่ายรูปไปไปครับ
เดี๋ยวพี่เอ็กซ์จะทำการตัดต่อเอารถออกก่อน
ตามสบายเลย
ครับผม
ส่งให้มีใครอยากจะนั่งบนเรือถ่ายไหม
อ๋อนั่งบนเรือ
นั่งบนเรือถ่ายรูปไหมก็
ไม่ค่ะ
นั่งได้นะ
นั่งตลอดแต่อยู่เรือ
นี่เห็นไหมเห็นไหมกดไปปุ๊บรถมันเอาออกเลยเห็นไหมเอารถออกเลยเห็นไหม
ไม่ต้องออกดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
ปึ๊บมาเดี๋ยวมันจะออกให้นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอ่ะรถหายไปแล้ว
ถอยออกง่ายกว่าไหม
ไม่ถอยออก
ถอยไม่ออกไง
แม็กถ่ายแล้ว
ยัง
เดี๋ยวนี้ฮะอ่าพอแล้วเนาะโอเค ได้ ไป เอาไปไปไป มาธิดา เป็นตะเพลงเนาะฝรั่งน้อย
มันคือมี
นี่อันนี้ให้งามครับ ธาตุ สูงสุดเลย พระมหาเจดีย์ ยม พระมหาเจดีย์อะไรเนาะ ยมมหา รัตมงคล รัตมงคล ฮะ เลื่อม เลื่อมปะ ตาขึ้นปะ ไปขึ้นไป ไปมา สามสามมันขึ้นไปทางเทิงไป เออ อยู่เทิงลูกอยู่เทิง โดยโดยไปไป ไป ว้าว ไปลูก เดินชมก่อน นี่นี่เบิ่งนี่ก่อนนี่เพิ่นกำลังขึ้นอยู่ ลิฟต์เพิ่นยังบ่ลงมาแล้ว จักหน่อยนี่นี่ปะโลอยู่พี่ไปหาปะโลไป หาปะโลไป นี่มาหาปะโลนี่ ไป ไปไปไปกราบไปกราบพระเร็ว บอกว่าแม่ก็อยู่นี่แหละ อยู่ไหนแม่มา แม่ไปใคร เอานั่งลง จะได้พ่อพาไปหาแม่มากราบไปกราบไป ถู ถูเร็วลงไป ถูแล้วถูเด้อ ถู สาธุถูดีๆลูก ถู มีตาคนหูเด้อสติมีสติปัญญาเด้อ สติมาปัญญาเกิดให้เจ้าเฉลียวสลาดเด้อ โอ้ จะเป็นคนจบเด้อ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อากาศ
กราบ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
นั่งดีๆลูก
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ได้มีบุญวาสนาได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ขอเที่ยวชม วัด ปากน้ำก็ท่านผู้ชมนะมีพระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์
Sí, sí.
ไป
Eso fue antes, antes de encontrar la luz, ¿no? Estaba
มีหลายองค์เนาะ โอ้ย
ได้เลย
อันนั้นพระพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ย แบบ เป็นรูปปั้น อืมเห็นบ่เพิ่นอดเพิ่นหิว เพิ่นอดเพิ่นหิวเพื่อเพิ่นสิตรัสรู้ได้ บ่ยอมกินหยัง จนกลาย เป็นอ่าอันนั้น ไปลูกไป เอ้าทางเทิงซะบ่เขาแม่นิตาท่าอยู่ลุ่มเลยนะ ได้ลง ไปเข้า ไปพอละ แม่นิตาท่าอยู่ลุ่มละ มีหลายอย่างเลยอะแม็กเอ้ย แต่ละตู้ พระพุทธรูป พระพุทธรูป ไม้ ลงรักปิดทอง ศิลปะอยุธยา รัตนโกสินทร์พบที่ ใต้หลังคาพระอุโบสถอ๋อ ปัจจุบันเราก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ของเก่าแก่บูฮาน สมัย อยุธยา หลายๆยุคหลายๆสมัย ที่เพิ่นเอามาวางไว้ มีไม้ คือสิเป็นไม้จักไม้หยังไม้ตะเคียนบ่หรือว่าไม้ พะยูงไม้หยังหลายอย่าง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามมาก ไป โอ้ จีนบ่เกาหลีอันนี้ นุ่งชุดไทยนี่ สงสัยเกาหลี ป้าย สงสัยเป็นนักศึกษานะ มาเที่ยวไทย
อันนี้วัดสุทัศน์นะครับขวามือนี่วัดสุทัศน์
อ๋อ นี่เป็นวัดสุทัศน์
อ่าวัดสุทัศน์เดี๋ยวออกไปโผล่ข้างหน้าปุ๊บจะเห็นเสาชิงช้า
อ๋อ
กับศาลาว่าการ กรุงเทพมหานคร
อื
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ม
อนุสาวรีย์เสาชิงช้า
อ่าเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวเห็น วัดสุทัศน์ อืม อ่าจะเจอนี่เสาชิงช้าเห็นไหมครับ
โอเค เสาชิงช้าเนาะ
อ่าพี่อ่านพี่บอกหน่อยครับว่าที่เสาชิงช้านี่แต่ก่อนคืออะไรครับมันถึงมี
อ่า
เขาจะใช้เป็นประเพณีโล้ชิงช้านะครับ
อ๋อ
ให้คนขึ้นไป แล้วก็ทำการโล้ชิงช้าแต่ทีนี้มันสูงคนตกลงมาตายเยอะก็เลยให้เลิก
อ๋อ เสาชิงช้า
ส่วนทางด้านซ้ายนี่เป็นรถดูดซ่วม
อ๋อ
เห็นนักเรียนยืนไหมฮะ
อ่า
นี่ที่ว่าการ
มองไม่เห็นแล้วปิดแล้ว
เรียกเนตรนารี
อ่า
อ๋อ
นี่ศาลาว่าการ
ผู้ชายเขาจะเรียก
ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ศาลาว่าการ มหานคร
เรียกเป็น ธรรมราชา เกตนะพ่ออาจจะ
นะครับโอ้
เยอะจะเดิน
โอ
อาถ่ายได้เลย
้
เอาก็ไปปีน
เนี่ยภูเขา
สวยมาก
วัดสะเก
เอาเลย
เลย
ตนี่ภูเขาทองนี่
อันนั้นภูเขาทองใช่ไหมครับอือหือวัดสะเก
ใช่ครับ
นั่นน่ะไปเบิงดูยอดมันคือ
ษ ภูเขาทองป้าตุ๊
คือทองแหละ
ต้องได้เดินขึ้นใช่ไหมครับ
เจ้าเดินขึ้น
ใช่
เดินค่ะ
เจ้าเดินขึ้นกันได้เดี๋ยวอ้ายจะขึ้นลิฟต์
<laughs> ได้ครับผมเดิน
ไอ้อะไรนะ
คอยจะอยู่
ได้
แก้วตามันไม่ขึ้นลิฟต์ก็เดินขึ้นบันได
ทาง
อ่าได้ครับ
นะแก้วตาแก้วตาเมาลิฟต์อ่ะ
ไม่ชอบลิฟต์
เดินดีกว่าครับผจญภัยดี
เดินเลยเดี๋ยวผมขึ้นลิฟต์เอา
ภูเขาที่บ้าน สูงกว่านี้อีก
น่าแก้วตาน่าจะถนัดเดินนี่จะเบิงเนี่ยคนเดินขึ้นไป
อืม เรื่องนี้ คนเยอะเลย วัดภูเขาทอง ได้ยินแต่ชื่อวันนี้เจอละ
อันนี้เมื่อก่อนเขาให้จอดข้างข้างได้เลยนะไม่ใช่ป่ะเอ็ม เข้าไปที่ได้เลย
นี่